ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องจอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะ มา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 เดี๋ยวพี่น้องยังซาเลยถอยังซาเลยถอน้องหอมหอมพี่น้องทายพี่อันปุ่มมาได้อค่ะ
อันนี้มันเป็นไป
ฉันจักลากัน ฉันจักลงเอาแหนมหมูไว้ใส่สามห่อพุ่นแหมจักลงวางไว้ใส่หามันนี่
เอาว่าว่านี่จอน
มันจะใส่มากินแน่
เอา
ฉันก็ลงไว้ใส่บุสามห่อเขาให้ฉัน
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
อย่าเปล่าเออเอาไปนี่ก่อนเด้อแม่เด้อ
เอาไว้นั่นก่อนในท้ายคลิปก่อน
เอาไปสู้ปัวมันกินแล้ว
ข้าวกินแล้วมันผสม
กินพากันกินให้มันอิ่ม
แซ่บบ่
มันคือเขา
ของสี
อะป้า
แต่มันว่าให้เป็นเนี่ย
ปลาแดกแหม่
แบ่งเอาแม่
เอามาจอน
แบ่งเอาแม่จอน
แซ่บ
ว่าสิเจนก็สิจำได้เนี่ยล่ะป้าดพี่น้องเป็นกับปู
ประเด็กบ้าน
ได้อีกเจ็ดงานเลยค่ะ
ในอีกปีหนึ่งนี่จำเบิร์ดปีกับบ่เบิร์ด
ได้อีกเจ็ดงานค่ะสวัสดีค่ะ
กินแล้วบ่ลูก
กินแล้ว
มอนเป็น
บอ
มันเป็นมันสิส้ม
ช่วงนี้ช่วงนี้หนูจักเป็นอย่างหนูคันคัน
บ่อันนี้มันมันยังจืดอยู่
คันนี่คือหยัง
คันแถวขาคันเบิ่งในเก่าจุดอันนั้นบ่แม่นว่าว่าให้ตัวเองเด้อ
โอ้ยสิว่าพ่วนพ่วนน้ำกูพุ่นคันกูยังเก่าตัวนี้
แม่นเก่าเก่า
เปียว่าสัน
มึง
เก่าจนบาดบาด
มันเป็นโรค
บาดจนเศร้าเก่าจนบาดจังได้เศร้าอีหลีเก่าแถวขาน่ะยอม
ผู้จัดการศิลปินแม่มันหยังให้กันศิลปินเก็บของน้ำกล
กินอยู่แม่ถ่ายคลิปก่อน กินก่อนโลดป้าดกุ้ยเอา กุ้ยเอา มันหลายปานใดมันสิบูด กุ้ยเอา
โอ้ยเราจำว่าสันแล้ว
แล้วแซ่บเนาะ
เราจำว่าสัน
ก็บ่แบ่งกินเนาะมันสิบูดขึ้นแบบนี้นะแม
แม่
่
ไปแค่ห้าเปอร์เซ็นต์พ่อ
บ่บูด
เด้
ปลาแดกบ้านๆมันมันบ่อันนั้น
ผู้อู้เราไปนอนทั้งโหลด
สิลงหรือยังลงไป
ศิลปิน
คันน้ำลงนะบูด
น้ำกล
คันเข่าคันอิหยังบ่บูดน้ำลงปึ๊ดนี่บอกเลยค่ะบูดค่ะกระโซ่ยเนาะก็มีแต่ผู้
นี่ผักสดเนาะที่แซ่บ
แม่นอยู่เนาะผักลวกผักหยังให้นี่
อืม
บอบ่คืน
ผู้ไก่เอาลงมาแต่แซ่บคือหยังนี่
กินเบิด กินเบิดแล้วบ่คืน
แก้วผู้ใดมาได้ใส่
ว่าที่เบิร์ดแล้วเอากินเหมือนอะไรครับ
สองรอบ เอื้อยเอามาให้
สองรอบนี่คือเข้าห้องน้ำติ
บ่กินสองรอบลวกผักตำแจ่ว
ใส่กรอกแซ่บใส่กรอกแซ่บเนาะ
แต่แซ่บอีหลี
ที่ได้กินวังรอสิเตยร้านก็เลย
ตายไปถึงได้กินแล้ว ไม่ได้ไม่ได้กินจะเปล่าตายตัว
อ้าพี่น้อง
แม่น
บอกใส่กรอกยังบูด
น้ำด่วนสาวลูก
มันแหมมีแต่เนื้อ
แม่นแซ่บ
แสง
นะแม่
มาแม่มากินข้าว
มากินข้าวเด้อค่ะเด้อ
ข้าวกิน
ให้สิกุยไปเด็กให้เพิ่นล่ะพี่น้องมาได้กินข้าวเช้าจ้า
บ่แม่นหยังข้าวข้าวไม่สิเบิดเลยลูกฝ้าวเก็บลูก
ได้หน่อยไหมแม่
มันได้กินข้าวเร็ว
มาใหม่เถอะ
เป็นกินข้าวเด้ไปปวดเด้
นะ
ไม่อยากเล่า
เอาเรื่องอีกอะ ขั้นส้มน้ำมันนี่เนี่ย
มันเรื่องมันในใกล้บ้านเดี๋ยวไปซื้อเครื่องสำอาง
ฝนตกแล้ว
ใช่ไหมติสั่งนั่นไหมอัน
สั่งหยัง
ฝนตกแล้ว
สะโพกเลื่อนเลื่อนสูงห้าอย่างนี้
ก็สั่งตัวแม่
ฉันจำเฟซนั่งมา
เลื่อนโซฟา
อยู่ไอ้นั่นแม่
จำเฟซไปได้กัน
อันเราจะไปหาแม่ฉันน่ะ
ต้องพิชาตินะไหม
เออก็มาถอดบิ๊กอายนั่นน่ะตาเด็กยังครึ่งอยู่
เดี๋ยว
จะมาตากิ่งอีหยัง
วันที่นี่
ปวดไม่ยัง
ไปขายนี่แม่
เออปาไปร้าน
เอาร้านค้าไปอยู่ติ
แบรนด์แหม
อยู่ใส่
ราคาแหมก็จะมา
เอายังบอหรือสิไป
ไป ไปน้ำอยู่
มันเป็นตลาด
หานักกินก่อนพี่น้อง
ก็เอาเอาของไปเซลแหม
เอามาจะไปร้านค้าแล้ว
ทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องร้านกินข้าวอะไรกันสิย่างไปร้านค้าค่ะ พี่น้องย่างไปร้านร้านค้า
มันเสือเสืออันเวลาเขาแก่เสือแล้วเปล่าอะนะเขาฉันแบบว่าฉันไม่ได้หูจิบฉันแก่ขึ้นเลย
อืม
แล้วมันอันลำเบิงนะหูแถวเลย
มันก็หูดมันขูดขาขูดอย่างเนาะ
เปล่าแม่
เอาร้านค้าไปทางไหนนี่
เขาบอกว่ายางไปฝุ่น
โอ้นั่นเด็กร้านค้าก็สิบ่มีน้ำกินหลายก็อยู่นี่อยู่บ่เนาะคุณน่ะประกันยางมาประกันได้หอบมา
ที่ได้กินแต่ก๋วยเตี๋ยวก็บ่ได้ดิ
จะเตะ
นี่นะปลูกเนี่ยก็ปลูก
โอ้ยเขาบอกว่าจะแอบแอบเร็วเนี่ย
โอ๊ยอันนั้นอันนั้นเออเฮ็ดดีคัก
ภาพเออเกิดอะไรขึ้นได้ไหม
เกิดอะไรขึ้น
กินแล้วตายก่อนตัว
ไปขี่ฉันมากมากเลย
เออเขาถามหาติ่มอยู่ก็จะสิว่าจังใดเนาะ ฉันก็ได้แค่กดไร
สุกบนอสุกบนอ
นี่นี่มันตาตีเหรอแม่นี่นี่ตาตีอยู่แต่บ่ทันตีหลายปานใด
ไปโบมได้เลยล่ะ
ใครว่าลูกกัน
ว่ามีของแสบเหรอลูกเอออ่ะสวัสดีค่ะ
บอบออยู่เลาะมันนั่นน่ะอยู่ร้าน
บอมือมือมืองานอยู่ใส่ก่อนถามถามถามเนี่ยภาษา
หัวจะปวด
รับฝากรถขนาดนี้รถ
คันละร้อยพุ่นรถเก่งเมื่อวานนี่
นี่นะ
อืม
ป้าดผู้ใดที่มาฝาก
ฝากเอาฝากเอารวยเลยค่ะเมื่อวานนี้หลายๆคันสิบคันก็ได้ละ
ฝากให้เพื่อนรถลม
สิบคันก็ได้ละพันหนึ่งเมื่อคืนนี่นะคันละร้อยฉันจะงงนะป๊าดบ่ปิดแต่ไปจวดแต่ละฉันว่า
รับรับฝากโทรศัพท์
รถเก่งคันละร้อยนะว่าซะมันห้าสิบพอดี
รถกระบะคันละร้อยห้า
บอกแม่จะพาแกงกันแกงไก่มาสู้กินเนี่ย
ขึ้นในกระเป๋าอยู่เบิร์ดคืน
เออกับข่าวลายคักเมื่อคืนนี่
ไอ้ขนมเส้น
ว่าสิบอกเป็นตำซั่วไม่กิน
กินแต่กล้วยข้าวปุ้นดีดีๆเด้กินมันงามแมน
เขาปุ่นแซ่บพ่อน้ำเขาปุ่นกับแซ่บเมื่อคืนนี่
อืม
มีสนิทมันบ่พอสิบเจ็ดบาทหรอก
ไอ้นี่บอยไปซื้อตำบักหุ่งมาให้แต่ว่าเขาอิ่มเข่า
เทียบ ยาวซื่อ
มันลายยาวเนาะ
ตอนเพิ่นจังมา อิ่ม เขาอิ่มไปแล้วแต่เขาเขานอนหลับเดี๋ยวแต่ว่าเขาเรทเคลื่อนที่
มันคืออะไรตู้ทอริส
อ๋อของน้ำแม่หนู
อ๋อเหรอ มาร้านค้าค่ะพี่น้องค่ะว่าไม่อย่างหรอกค่ะมาหาแนวกินกรุบกริบ
จักอีหยังเนาะ
ชีวิตหมอรำยามเช้า
วันยี่สิบสองเด้อ
ฮะ
บ่ของนางเขาละ
บอลาต่อกัน
ของนางสตอบได้
แมนอันก็สต็อปได้เบิดมันบอก
ไปทางไหนแล้วหนู ไม่เห็นมันมานี่นะ
อ่ะ
เขาเออเรามันไม่มันไม่หยุดให้เสีย
ส่วนตัวเขาเนี่ยหนุ่ม ส่วนตัวเขายางไว้
มีหยังมาชื่นเย็นชื่นใจบ่ท่านเด้
อ่า แต่นมมีแต่น้ำนี่แหละค่ะไม่ต้องถอดหรอกลูกใส่เข้ามาเลย
มีแต่นมมันแหละเนาะ
พอจะเจอร้านแล้วเนาะจังว่าเถียงงานกันเราจะเรียน
นมเปรี้ยวให้พี่แน่ อัน เอาสีเขียวดัชมิลน่ะ เออ
มิว
yes
ดัสมิวเดี๋ยวดัสมิว
ดัสมิล <laughs>
กินไก่เอาหยัง
ว่ามันมีอิชิตันอิชิตันดีไหมวะ สิบห้า
มีแลกกะ
หอมโอที
มีแลกกะซอยบ่
ที่ตันเหลือแตะซาน่ะค่ะซา
มีแลกกะซอยไหมอ่ะ
แลคตาซอย
มีนั่นไงเราจะซอยน่ะ
เหลือกล่องนึงพอดี
มีหมอว่ะ
ฮะ
ดีมอไม่มีจ้ะมันเป็นแบบ
สวย
ร้อยหล่อละ
ชอบกิน
ให้ใกล้จะหมดแล้ว
เราเสียหายหายไปโดนใช่ไหม
คืนนี้หลังจะทอดแต่นี่สมัยคนตีกันเนาะโอ้
มาละพี่น้องเพิ่นมาแล้วดี
นางไม่หนุ่มตัวดีเขาว่า
ตีกันเลาะ
ไม่นมตัวดีไปไม่บอกใครไม่ไปไม่บอกไม่กล่าว ไม่รู้ว่าจะมาวันไหน
เจ็บหน้าเออบักแห้งๆเลย
นี่หนักหน้า
เพิ่นป่วยพี่น้องเพิ่นไป
ไอ
เขามาตีกันข้างหน้า
หาหมอเพิ่นพัก
ไอลาย
ยานเสียตังค์
เพิ่นพักไปหาหมอหาหยัง
เขาตีกันอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เอาตีกันพร้อมตีแม่บ่ขึ้นนี่
แล้วมันออกมาแล้วมันก็หาตีกัน
เอาไม่เห็นขวดติยางมาขวดแตกเต้เมียว
ไม่รู้ ไม่รู้ เพราะว่านอนหลับเมื่อคืน
แต่ว่า โคกนากินเด้แต่ว่ากินหลายๆกับ
นี่ของหนูนี้
กินนมนี่แหละจบเขา มามา
อันนี้รวมยังครับ
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่ยังไรค่ะให้พี่น้องเบิ่งความเคลื่อนไหวเนาะค่ะเนาะ
นี่เด้ขอรหัสไวไฟแม่แล้วอัพคลิปที่ล่ะ
ใจมันไม่อยู่อ่ะ
เจอกันคลิปหน้ากับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่ามีอย่างนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน
แม่
Official ด้วยนะคะ มาลานค่ะค่ะมื้อนี้ มาหาซื้อนมเสียงก่อนคือเลยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
อยากกินน้ำโคกอยู่เดียวแต่
ย